เหมือนคุยกับนิกกี้เลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
ไปเลียนแบบเขาเหรอไปเลียนแบบเขาไง
ผมอยู่ใครผมเหมือนคนนั้นครับแต่ก่อนผมก็อยู่กับ
มดดำ
เออคุณมดดำก็จะพูดแบบเสียงแหบหน่อยโอ๊ยออกช้ามากถ่ายเลยค่ะ
เป็นเป็น
อะไรเงี้ยแล้วก็มี พี่วูดดี้แต่ก่อนอ่ะคือคุณวูดดี้เนี่ยเขาก็จะแบบว่า
แบบวูดดี้
ยูยูต้องแบบ ยูต้องแบบทีมงานเข้าใจป่ะ ยูคิดนิดนึงนะ
เฮ้ยตรงนี้เหมือน
ยูคิดนิดนึงออกไป อันนี้ไม่ใช่วูดดี้เลย อันนี้นี่ ไม่ไล่ไม่ไล่คุณวูดดี้ไม่ไล่
อ๋อเขาไม่ไล่เขาไม่ไล่
เขาไม่ไล่
แต่หลังๆคุณมีความคล้ายคุณนิกกี้
ไม่ออก ไปคุยกับเขาเยอะติดอ่างตามเขา ซึ่งจริงพี่มันเหมือนได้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 ซึมซับ
ไปคุยเรื่องอะไรกันมาเรื่องผู้หญิงหรือว่าเรื่องงาน
ได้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 
ทุกเรื่องครับถ้าเขาให้ผมไปช่วยงานผมจะไปหมดถ้าเป็นนิกกี้ผมจะช่วยเลยเต็มที่เลยเพราะว่ามันเหมือนกับใจแลกใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จะสำคัญเลยคือไม่ลืมบุญคุณคน
อืม
นี่นี่อันนี้อันนี้ขาดไม่ได้เลยนี่เรื่องจริง
อืม
ทำไมดูไม่มั่นใจ
กำลังเช็คอยู่ว่าเคยลืมใครหรือเปล่า
คุณแต่ว่ายอดวิวของเขาอะในเพลงแรกอะ
คุณปรับเสียงโทนทำไมอ่ะเป็นนักร้องหรือว่า
เป็นพิธีกร
อ๋อไงครับ
ในเพลงแรกนั้นน่ะแปดสิบสองล้านวิวนะคะ
ครับ อ๋อขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก
ไปซื้อยังไงซื้อยังไงบอกหน่อยซื้อยังไง
ก็ซื้อมาดามฟินเขาเป็นสปอนเซอร์ คนมาดูมาดามฟินไม่ได้ดูผมหรอก
เอามันซื้อได้
อยากขอบคุณอะไรคนที่ไปไปดู
ไม่ได้เลยไม่ขอบคุณเลยเพราะว่าเราวัวลืมตีนเราเราดังแล้วเรา เราเรามั่นใจตัวเองมาก
ก็คือ ก็คือคนละทาง
ใช่
แล้วแล้วจะมีเพลงจะมีเพลงแนวเต้นๆบ้างไหม
เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีแบบว่าแต่แต่ต้องดูก่อนว่าเป็นลักษณะไหนตอนนี้มีมีลูกค้าแบบติดต่อมาให้ให้ทำเพลงเยอะมากครับพี่อะ
ลูกค้า
จริงพี่ยากงง
ทำเพลงอะไรทำเพลงโฆษณา TikTok
มีโฆษณาด้วยแล้วก็มีแบบว่าอันนี้อุ๊บไปก่อน
และให้ และให้เราร้อง
มีศิลปินต่างชาติด้วย
และให้เราร้อง
ใช่ครับ มีศิลปินต่างชาติจะมามาฟีดกับเราด้วย
ก็คือต่อไปนี่ก็คือจะไม่รับพิธีกรไม่รับการแสดงแล้วแล้วก็ไม่รับออกรายการถูกไหม
featuring
ถ้าไม่ร้อนเงินจริงๆอ่ะ แต่ตอนนี้ร้อน
ตัวแรกนะฮะ นี่ชื่อว่า
หนวดขาวค่ะ
ประมาณตัวนี้แพงอยู่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแล้วกัน ไม่รู้นะเดา
ถูกค่ะ
เอาดี จริงปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมเก่งอ่ะนี่คืออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
บับเบอร์บี
หุ้ยเก่ง
บาบาบ
บับเบอร์บีปีระมาณสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
แจ็คโดนกระทืบ
แจ็ค
โอ้ผิด
ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย
ไปลดราคาตั้งเยอะ
เออผิดค่ะนี่ค่ะอะไรนอนมอนนะคะบอกสิ
ดิจิมอน
ใช่ นี่ค่ะ
อันนี้เหมือนได้ยินเขาบอกไม่ขายเหมือนได้ยินอ่ะเหมือนตอนตอนซ้อมอ่ะว่าไม่ขายอ่ะ
สรุปตอบว่า
ไม่ขาย
ถูกต้องฮะ
ความจำเนี่ยความจำเนี่ยจำได้เพราะว่าถามว่าตัวนี้เท่าไหร่เขาบอกเหมือนเหมือนไม่ขายเพราะว่าเหมือนมีคน
ความจำนี่ ดีนะเนี่ยเลิศนะเนี่ย มีคนจองแล้ว
จองแล้ว